Alabrian ne koko ngijangawo, ne kabi na tili, ne tila zii, ne kutsahe, ne kutsahe ndezi, ne behene, ne kutsahe kuaa, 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 ne ATP เนียดเชียได้ซ่กิตอนะมากินอันนี้เล่ากวนใหญ่หมอเออกวนใหญ่มาเสร็จแล้วค้าเสร็จแล้วค้าเลยไปซอกออจีราอะบัลแลเลบขอคนเลยไปลงโหลดเสียมาบัดท่อตุลอดรอเนี่ยขาแกฮุซิหมอสัวสัวเลยนะเพราะว่าไฟฟ้าด้วยว่ะเสียป๊าด้วยขานี่ก็พับบึบึพอขารอ มาเนืชีดนชีที่มีชีอบ่ชีเลออัเลออาเลอห้องน้ำมุงเนี่ยต่อไรเลอห้องน้ำมุ้งขามันเตลเลเตลเราบช่ขาทักบูทักบูจีดออันนี้บ่สาลขาเลยอาัินาติลมบ่ลูกโกลึกๆลยันชาลูกโกลเลจีรุ่ lơ phở phải có nó quá lơ ta khai bỏ lơ ta lùa nè à, cái bà là chỉ nhập lơ lơ phở này từ to hay mà được mai sức à, là à bỏ lơ sẽ có thi bỏ lơ à phá bùa tí lơ chỉ nhập à à là kia là thì có phát gì để đây là à thì có mưa rồi nói kĩ à kia e. à nè đòn la đấy các bạn à heo bị sụp lún la vậy heo có lo kĩ đẹp có được chỗ vẫn là hùa ta à, à được bà chỉ e. à bà chỉ

ᱱᱚᱛᱚᱞᱮ ᱱᱮ ᱪᱟᱹᱥᱩ ᱠᱩᱞᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱵᱚᱞᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱞᱟᱞᱟ ᱫᱚᱞ ᱛᱚᱞᱚ ᱱᱟ ᱢᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱵᱚᱞᱟ ᱪᱤᱱᱟ ᱞᱟᱜᱮ ᱱᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱵᱚᱪᱷᱤᱱᱟ ᱢᱮ ᱫᱚᱭ ᱱᱮ ᱵᱚᱵᱚᱱ ᱛᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮ ᱫᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱠ มันติดแล้วใช่ไหมครับอันนี้เล็กคับกอล์ฟท์หัวยังไงหมอทุกีอะทุกีละทุเรราแรไม่ยากคาร์ดว่บ่าอัลจีบอกเองทุกที่ที่พ่อซื้อใหญ่ขกว่าคลือบว่ากันพัดดูเยอเลยแค่นุกวันนุกวันชุ่มอรเชีย

あのね、電話、単に言えたんだね。<analyze anthropology> <th�unt> <ichi> <incentiv about> <leopard segu functions>